ในการทำงานที่เราเห็นว่ามีความสนุกสนานทางปัญญา เป็นอีกหนึ่งในความบันเทิง ที่เราเรียกว่า spiritual entertainment เป็นความสนุกสนานที่จะทำให้เรารอดพ้นจากความทุกข์ เพราะการงานเป็นฐานแห่งการภาวนาเช่นนี้ เราจึงมีสิ่งที่ดีงามและจริงนำเสนอให้อย่างเป็นความรักที่ไม่มีที่สุดไม่มีประมาณค่ะ
เห็นอิทธิบาทสี่ชัดเจนมากเลย มีฉันทะมีความรักในการโอ้โหตั้งแต่ปลูกตั้งแต่ดูแลจนเก็บจนมาตีจนมาเอาเม็ดออกจนมาเป็นเส้นเป็นผ้าเป็นผืนเนี่ยนะโอ้โหต้องใช้ความพยายามสูงมากวิริยะเห็นความขยันนะชัดเจนเห็นจิตตะความใส่ใจในแต่ละเส้นในแต่ละขั้นตอนที่ทำเนี่ยนะ แล้วก็สุดท้ายวิมังสาการใคร่ครวญพิจารณาอะไรต่างๆใครมาดูตรงนี้เราจะได้เห็นว่าการที่ทำในสิ่งที่ยิ่งใหญ่เนี่ยนะจากสุวรรณภูมิไปสู่พุทธภูมิต้องใช้ทั้งความรักความขยันความใส่ใจแล้วก็การพินิจพิจารณาการปรับปรุงพัฒนาหลายๆสิ่งหลายอย่างฉะนั้นเรามาเห็นตรงนี้เราจะได้เห็นทั้งความเป็นธรรมชาติเห็นธรรมะที่อยู่รอบตัวแล้วก็เห็น บุญอันยิ่งใหญ่นะฮะโดยเฉพาะยิ่งคุณแม่ชีสันตนีท่านก็นำธรรมะเมล็ดพันธุ์เหมือนเมล็ดฝ้ายนี่นะเมล็ดพันธุ์ธรรมะที่ไปอยู่ในใจของตั้งแต่เด็กๆอนุบาลเลยจนถึง วัยรุ่นคนหนุ่มคนสาวจนถึงผู้สูงอายุมากมายหลายท่านนะเราก็จะได้เห็นว่า บุญกุศลนั้นเราทำร่วมกันแล้วมีความสุขมากมายขนาดไหนนะต้องใช้ทั้งความเข้าใจใช้ทั้งความรักใช้ทั้งความขยันขันแข็งตรงนี้ก็เราจะได้เห็นนะท่านงั้นการจะทำอะไรให้ประสบความสำเร็จสักชิ้นหนึ่ง ไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ก็ไม่ใช่เรื่องยากจนเกินไปอาจจะไม่ใช่เรื่องสนุกที่สุดแต่ก็ไม่ได้มีความทุกข์อะไรมากมายถ้าเรารู้จักในการที่จะวางตัววางใจในเรื่องนั้นๆ
ความสุขเล็กๆในใจฉัน